สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรม CSR ภายใต้โครงการวันที่ 8 เดือน 8 จป.8 ริ้ว ร่วมใจรณรงค์ความปลอดภัยในการทำงาน จากที่ได้มีการขอความร่วมมือให้สถานประกอบกิจการร่วมกิจกรรมวันที่ 8 เดือน 8 จป.8 ริ้ว ร่วมใจรณรงค์ความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย และตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงานนั้น ในวันที่ 8 สิงหาคม นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรานำทีมจัดกิจกรรม CSR มอบสิ่งของและอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับใช้ในโรงพยาบาลสนามและจุดพักคอยของผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยได้มอบถังดับเพลิง หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ล้างมือ และอุปกรณ์ต่างๆ ให้แก่โรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมี อำเภอบ้านโพธิ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนวัดลาดยาว และวัดลาดยาว ตำบลบางเกลือ อำเภอบางปะกง และได้มอบไข่ไก่จำนวน 7,000 ฟองให้กับกระทรวงแรงงาน เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ขอขอบคุณสถานประกอบกิจการทุกแห่งที่ร่วมกิจกรรมและสนับสนุนสิ่งของอุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆในครั้งนี้ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารและรายงานข่าวประจำสัปดาห์ได้ที่โซเชียลมีเดียของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราทั้งเว็บไซต์ Facebook และ YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารดีๆกันนะคะ กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน